สวัสดีครับเพื่อนๆ ในโลกของกระบะต่างเห็นกันว่าพละกำลังจากเครื่องยนต์ที่ดีทำให้รถมีสมรรถนะในการขับขี่ และยังช่วยให้งานลากจูงหรืองานบรรทุกดีขึ้นด้วย ในแง่ของการขับออฟโรดนั่นหมายถึงคุณฝ่าอุปสรรคได้ดีขึ้นด้วย วันนี้เราจะมาโฟกัสกระบะที่เครื่องยนต์อย่างเดียว ว่าคันไหนโคตรแรงโคตรเร้าใจ เชิญรับชมได้เลยครับ อันดับที่ 4 Isuzu D-Max 3.0 Isuzu เจ้าตลาดในบ้านเรา เข้ามาเป็นคันแรกในอันดับที่ 4 แม้ว่าจะรั้งท้ายในกลุ่ม กระบะยุคนี้ต้องแรงถ้าเปรียบเทียบกันหลายปีก่อน Isuzu ก็ถือว่าทำเครื่องออกมาดีขึ้น มีกำลังที่มากกว่าเดิม จนลูกค้ารู้สึกดีเมื่อต้องตัดสินใจในการซื้อ อันที่จริงเครื่องยนต์ของ Isuzu ยังเป็นเครื่องยนต์ 3.0 ลิตรเหมือนเดิม แต่มีการปรับรายละเอียดชิ้นส่วนภายในเพิ่ม รวมถึงเทอร์โบชาร์จใหม่ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 190 แรงม้า สูงสุดที่ 3,600 รอบต่อนาที แรงบิดระนาบต่อเนื่อง 450 นิวตันเมตร ตั้งแต่ 1,600 ถึง 2,600 รอบต่อนาที มาพร้อมกับระบบส่งกำลังอัตโนมัติและเกียร์ธรรมดา 6 สปีด การอัปเกรดล่าสุดทำให้พละกำลังของเครื่องยนต์ตอบสนองได้ยิ่งขึ้น แต่เหตุที่รั้งท้ายเพราะเครื่องยนต์ที่มีขนาดใหญ่แทบจะที่สุดในกระบะของวันนี้ แต่มีพละกำลังแรงม้าต่อลิตรเพียง 63 แรงม้าต่อลิตร ซึ่งต้องยอมรับว่าคุณอยากได้มากกว่านี้จากเครื่องยนต์บิ๊กบ็อก อันดับที่ 3 นิสสันนาวาร่า 2.5 4WD ใครมองข้ามนิสสันนาวาร่าไป ขอบอกเลยว่าน่าเสียดาย เพราะนิสสันนาวาร่าถือเป็นหนึ่งในรถที่มีเครื่องยนต์อันทรงพลังที่สุดในตลาด อย่างน้อยก็ 4-5 ปีก่อน ในรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ นิสสันนาวาร่าใช้เครื่องยนต์ YD 25 DDI ให้พละกำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 190 แรงม้าเทียบเท่า Isuzu ที่ 3,600 รอบต่อนาที แรงบิดก็เท่ากันที่ 450 นิวตันเมตร แต่นิสสันนาวาร่าไม่ได้ทำให้มันระนาบต่อเนื่อง สูงสุดที่ 2,000 รอบต่อนาที มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีด ไม่มีรุ่นเกียร์ธรรมดา นับเป็นข้อเสียที่ยากจะมองข้าม แต่ถึงแบบนั้นเมื่อคำนวณกำลังแรงม้าต่อลิตรที่ได้จากเครื่องยนต์ 2.5 ลิตร เราพบว่ามีพละกำลังแรงม้า 76 แรงม้าต่อลิตร ซึ่งมากกว่าเครื่องยนต์ 3.0 ของ Isuzu เสียอีก อันดับที่ 2 Toyota Hilux Revo 2.8 Toyota เจ้าตลาดหมดโควิดสู้ยิบตาทันที ด้วยเครื่องยนต์ 2.8 ลิตรบล็อกเดิม แต่มีการเปลี่ยนชิ้นส่วนภายในใหม่ มาเดียวกันกับคู่แข่งตัวฉกาจ Isuzu โดยไฮไลท์ที่มีการเปลี่ยนแปลงเทอร์โบชาร์จให้ใหญ่ยิ่งขึ้น และมีระบายความร้อนด้วยน้ำ เช่นเดียวกันกับการติดตั้งหัวฉีดใหม่ เทคโนโลยี IR จากทางเดนโซให้มีประสิทธิภาพในการประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น การปรับแต่งเครื่องยนต์พร้อมจูนทำให้เครื่องยนต์ 2.8 ลิตรของ Toyota ให้พละกำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 204 แรงม้าที่ 3,400 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 500 นิวตันเมตร ตั้งแต่ 1,600 ถึง 2,800 รอบต่อนาที การขับเคลื่อนใช้เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด เมื่อนำกำลังของเครื่องยนต์มาคำนวณหาแรงม้าต่อลิตรจะพบว่ามีกำลังแรงม้าต่อลิตรเพียง 74 แรงม้าเท่านั้น ยังน้อยกว่านิสสันนาวาร่าที่ทำกำลังแรงม้าต่อลิตรมากกว่า แต่ด้วยเลขรวมของ 200 ม้า จึงทำให้มันเหนือกว่านิสสันนาวาร่า อันดับที่ 1 Ford Ranger 2.0 Bi-Turbo เจ้าพลังที่ไม่มีใครเกินก็คงต้องยกให้ค่ายนี้ Ford หลังจากที่มีการปล่อยเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรรุ่นใหม่ออกมาขาย ก็ดูเหมือนว่าทาง Ford จะได้รับความสนใจไม่มากก็น้อยเลยทีเดียว อันที่จริง Ford เป็นกระบะค่ายแรกที่ให้เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร เช่นเดียวกันมันติดตั้งระบบเทอร์โบชาร์จคู่ Bi-Turbo ออกมาตอบตลาดเพียงค่ายเดียวในเวลานี้ทำกำลังแรงม้าสูงสุดได้ถึง 213 แรงม้าที่ 3,750 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 500 นิวตันเมตร สูงสุดที่ 1,750 ถึง 2,000 รอบต่อนาที ส่งกำลังด้วยระบบเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด กำลังของ Ford เรียกได้ว่ามากที่สุดในตลาดปัจจุบันอย่างไม่ต้องสงสัย ด้วยขนาดของเครื่องยนต์ที่เล็ก กำลังที่มากกว่า เมื่อเราลองมาหาค่าอัตรากำลังแรงม้าต่อลิตร พบว่ามันมีกำลังสูงถึง 106.7 แรงม้าต่อลิตร ซึ่งมากกว่าอันดับที่ 2 อันดับที่ 3 และอันดับที่ 4 มากถึง 30